สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง King Motor ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับยานพาหนะทางทหารที่ทรงพลังที่สุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาไปชมเรื่องราวของรถถังที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นที่สุดของรัสเซียในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ T เก้าสิบ เอ็ม Proryv รถถังหลักรุ่นใหม่ที่กำลังสร้างความฮือฮาในสมรภูมิยูเครน หลายคนอาจสงสัยว่ามันคืออาวุธที่หยุดไม่ได้จริงหรือ หรือเป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ของสงครามยุคเก่าที่ถูกทำให้ทันสมัยขึ้น วันนี้เราจะมาดูให้ลึกกว่าความจริงคืออะไร T เก้าสิบ เอ็ม Proryv เป็นเวอร์ชั่นที่พัฒนาใหม่จากตระกูล T เก้าสิบ ที่รัสเซียใช้มานานโดยจุดประสงค์ขององค์การอัปเกรดครั้งนี้คือเพื่อให้รถถังสามารถต่อสู้ได้ในสนามรบสมัยใหม่ที่มีเทคโนโลยีการตรวจจับและอาวุธต่อต้านรถถังที่ล้ำหน้ารถถังรุ่นนี้ใช้โครงสร้างพื้นฐานของ T เก้าสิบ เดิมแต่มีการปรับปรุงทั้งในด้านเกราะปืนใหญ่ระบบควบคุมการยิงและระบบป้องกันตัวเองทำให้มันกลายเป็นยานเกราะที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดของรัสเซียในขณะนี้ ในด้านอำนาจการยิง T เก้าสิบ เอ็ม ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร สอง เอ สี่หก เอ็ม ห้า ซึ่งสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูงและยังสามารถปล่อยขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังจากลำกล้องได้อีกด้วย ระบบควบคุมการยิงของมันได้รับการปรับปรุงให้ใช้เซ็นเซอร์และคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ สามารถตรวจจับและคำนวณเป้าหมายได้แม่นยำมากขึ้น ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนนอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร คู่กับปืนใหญ่หลักและปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ที่บนป้อมปืนเพื่อเพิ่มพลังการป้องกันในระยะใกล้ เกราะของ T เก้าสิบ เอ็ม ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยใช้วัสดุผสมที่มีความแข็งแรงสูงและการเคลือบแบบพิเศษเพื่อลดการตรวจจับจากระบบอินฟราเรดและเรดาร์ ด้านนอกยังติดตั้งระบบเกราะปฏิกิริยาแบบรีลิกซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถดูดซับแรงระเบิดจากกระสุนเจาะเกราะหรือหัวรบต่อต้านรถถังได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงมีระบบป้องกันเชิงรุกอักแกนิตที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธที่กำลังเข้ามาได้ก่อนจะถึงตัวรถ ห้องควบคุมของ T เก้าสิบ เอ็ม ถูกออกแบบให้ทันสมัยและปลอดภัยยิ่งขึ้น ภายในติดตั้งระบบควบคุมดิจิทัลเต็มรูปแบบ จอแสดงผลแบบมัลติฟังก์ชันสำหรับผู้บังคับบัญชาและพลปืน ช่วยให้การสื่อสารและการประสานงานในสนามรบทำได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น ระบบสื่อสารของรถถังเชื่อมต่อกับเครือข่ายยุทธวิธีของหน่วย ทำให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลตำแหน่งศัตรูและสถานการณ์ภาคสนามแบบเรียลไทม์ ในแง่ของเครื่องยนต์ T เก้าสิบ เอ็ม ใช้เครื่องยนต์ดีเซล วี เก้าสอง เอส สอง เอฟ กำลัง หนึ่ง พันหนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าทำให้สามารถทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ขรุขระ ระบบกันสะเทือนถูกปรับให้เหมาะกับภูมิประเทศที่ยากลำบาก ช่วยให้รถถังเคลื่อนที่ได้อย่างมั่นคงและรวดเร็วในทุกสภาพพื้นผิว หนึ่งในจุดเด่นของรถถังรุ่นนี้คือระบบการรบเครือข่ายที่สามารถทำงานร่วมกับโดรนลาดตระเวนและระบบตรวจจับทางอากาศ ช่วยให้ผู้บังคับบัญชาสามารถรับข้อมูลจากหลายแหล่งและวางแผนการโจมตีได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น ระบบกล้องตรวจจับแบบรอบทิศทางช่วยให้ลูกเรือสามารถมองเห็นได้ในทุกมุมแม้ในสภาพแสงน้อย แม้ว่าจะมีจุดเด่นมากมายแต่ T เก้าสิบ เอ็ม ก็ยังมีข้อจำกัดบางประการเมื่อเปรียบเทียบกับรถถังสมัยใหม่ของตะวันตก เช่น เอ็ม หนึ่ง เอ สอง Abrams หรือ Leopard สอง เอ เจ็ด ซึ่งมีเทคโนโลยีป้องกันขั้นสูงกว่าและระบบตรวจจับที่มีความละเอียดสูงกว่า อย่างไรก็ตามจุดแข็งของ T เก้าสิบ เอ็ม คือความสมดุลระหว่างพลังการยิง การป้องกันและความคล่องตัวในสนามรบอีกทั้งราคาต่อหน่วยยังถูกกว่ารถถังตะวันตกหลายเท่า ทำให้รัสเซียสามารถผลิตได้ในจำนวนมากเพื่อเสริมกำลังรบได้อย่างต่อเนื่อง เมื่อมองในแง่ยุทธศาสตร์ T เก้าสิบ เอ็ม เป็นสัญลักษณ์ของความพยายามของรัสเซียในการรักษาความได้เปรียบทางภาคพื้นดิน มันถูกออกแบบมาให้ทำงานได้ดีทั้งในสงครามแบบดั้งเดิมและสงครามสมัย